สวัสดีค่ะ วันนี้ก้อยจะพาทำ มะเขือเทศเชื่อมนะคะ มะเขือเทศก็จะใช้สองแบบเนาะพอดีมันหาได้แค่นี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ น่าจะกลายพันธุ์ <laughs> ทั้งสีดาด้วยทั้งตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศตัวนี้นะคะ เราก็จะมากรีดนะคะกรีดสี่มุมแล้วก็กด ให้มัน ให้มันแบนๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแช่น้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใส อันนี้เราไอ้นี่ไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ทำเสร็จแล้วเราก็ บีบเอาน้ำนะคะ แต่จะไม่เอาเม็ดออกนะคะ เพราะเม็ดมันก็กินได้มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ นะแล้วเดี๋ยวเราก้อยขอทำให้ดูก่อนนะคะ ก็จะกรีด ก็จะใช้มีดนี้กรีดนะคะ สี่ช่อง แล้วก็บีบ นี้นะ ให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เม็ดนี้ก็ บีบเอาน้ำออกนะ แต่เม็ดก็ไม่เป็นไรช่างมันนะคะมันจะอยู่กับช่างมัน เพราะว่า เม็ดมันก็กินได้นะคะทุกคน มันก็มีประโยชน์เหมือนกัน ก็จะอย่างนี้ ออกแรงบีบนิดนึง นะคะ เห็นไหม ใช้มีดแกะสลักนะคะ มันก็จะ คมดีนะคะทุกคน นะ มันก็จะมีน้ำมันนะ บีบแบบนี้ทำอย่างนี้ทุกลูกเลยนะคะ เดี๋ยวก็ ขอทำก่อนนะคะ ก็กรีดให้มันได้แฉกนะคะทุกคนแล้วก็บีบนะคะ บีบให้มันเป็นลักษณะนี้นะคะ มีเม็ดติดไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ นะ หรือเขาจะเอาเม็ดออก นะคะแล้วก็ทำเนี่ย โอเค เดี๋ยวเขาทำให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ ทำอย่างนี้ให้หมดนะคะ แล้วก็เอาแช่น้ำปูนใสไว้1คืนนะคะ ถ้าเมื่อเรา ผ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่เกลือ ประมาณ นี้นะคะ
แมวขี้แมวตรงในถังนี่มันดี
แล้วก็เอาน้ำปูนใส่นะคะ แช่ให้ท่วมนะคะ แช่เลยนะคะ แช่ทิ้งไว้1คืนนะคะ พอเอาท่วมนะ ให้มันท่วมนะคะ เวลา เราเอาไปเชื่อมมันจะมีความ กรึบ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 นะคะ จะมีความรู้สึกเหมือนลูกเกดนะคะ รสชาติ นะก็แช่เลยนะคะ พอแช่ไว้1คืนแล้วเราก็จะมาซาวล้างน้ำ2รอบนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรมานะเดี๋ยวมันจะเละนะคะ แช่ไว้ท่วมเลย โอเคอันนี้นะคะ เราก็ทิ้งไว้1คืนนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ต่อด้วยนะคะ มะเขือเทศล้างทำความสะอาดนะคะ แช่น้ำไว้แช่น้ำปูนใส่ไว้1คืนแล้วนะคะ เราก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่ มะเขือเทศลงไปนะคะ ใส่เกลือนะคะ เกลือป่น ช้อนหนึ่งนะคะ เกลือป่นช้อนหนึ่งแล้วก็น้ำตาลทราย ได้ใช้เป็นเตาถ่านนะคะ น้ำตาลทรายมะเขือเทศหนูน่าจะประมาณโลกว่าๆนิดๆนะคะ หนูก็จะใช้ประมาณ500 กรัมนะคะ เดี๋ยวน้ำมะเขือเทศมันก็จะออกมานะคะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อกันไม่ให้ตูดหม้อเราไหม้นะ หลังจากนี้เราก็จะไม่คนนะคะ น้ำตาลทรายเราก็เริ่มละลายแล้ว ส่วนน้ำปูนใสกับที่เราแช่ไว้เมื่อคืนนะคะ เราสามารถเอากรอกใส่ขวดไปไว้รดน้ำต้นไม้ได้นะคะ เราก็จะเคี่ยวอย่างนี้ไปประมาณ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ให้มันเคี่ยวดีนะคะ หลังจากนี้เราก็ อันนั้นเขาไป ปล่อยเขาไปตามให้เขาเคี่ยวไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปเลยค่ะ เชื่อมมะเขือเทศค่ะ เราก็สามารถเอามาเชื่อม เอาไว้ทานได้นะคะ แช่น้ำปูนใสก่อนนะคะ 1 คืน ผ่าให้เป็นลูกลักษณะอย่างนี้นะคะ ส่วนลูกเล็กนี่ก็ผ่าครึ่งนะคะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ พอเริ่มได้น้ำหวดลงไปประมาณสักชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ ก้อยเคี่ยวนะคะ ก็จะเปิดไฟแรงนะคะ ให้มันฟูนะ มันฟูขึ้นมาเลยนะคะ พอน้ำมันมีเยอะเราก็เปิดไฟแรงนะคะ พอเวลาน้ำมันน้อยลงเราก็เปิดไฟเบานะคะ ปรับไฟเอานะคะ ก็จะประมาณนี้ เชื่อมมะเขือเทศนะคะ วิธีการเชื่อมมะเขือเทศค่ะ อันนี้น้ำมันมีเนาะ ก็เลยเปิดไฟแรงขึ้นมาเพื่อให้น้ำมันหวดลง แล้วก็ฟองมันขึ้นมาจับสีสันน้ำตาลเคลือบมะเขือเทศเราให้สีสวยๆนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สีแวววาวของเรา มะเขือเทศเชื่อมนะคะ แล้วก็ตักนะคะ ตักใส่ ถาดหรือใส่กระชอนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปผึ่งแดด ให้แห้งนะคะ หรือใครมีหม้ออบลมร้อนก็อบได้เลยนะคะ สัก2 ชั่วโมง มันก็จะนานไป <laughs> เอาไปตากแดดดีกว่าเนาะ เปลืองไฟตายเลยนะ ก็ นะคะ อร่อยมากเลย ความหวานกำลังพอดีเลยนะคะ ความหวานนี่เอาไว้ ใส่น้ำแข็งได้นะคะทุกคน ดู หน้าตา มะเขือเทศเรา แล้วก็เอาไป ตากแดดนะคะ นี่ก็ทำโล เนี้ยประมาณโลกว่านิดๆนะคะ มันก็หดตัวเหลือแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็จะเอา ไปผึ่งแดดนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ผึ่งแดดก่อน เสร็จเรียบร้อยสำหรับ มะเขือเทศเชื่อมเรานะคะ หน้าตาสีสันก็แบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณ